สาวๆต่อคิวรอเลยส่องพัฒนาการความหล่อหม่อมเอ็มหลังศัลยกรรม สี่ ปี เป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่ศัลยกรรมแล้วความหล่อพุ่งกระฉูดแบบฉุดไม่อยู่จริงๆสำหรับอรรถพลเทศวงศ์ หรือหม่อมเอ็มที่ตัดสินใจขึ้นเขียงเสริมความหล่อเมื่อประมาณ สี่ ปีที่ผ่านมา เพื่อแก้ไขปัญหาบนใบหน้าและช่องปากซึ่งฟันกรามล่างที่ยื่นมีผลต่อการบดเคี้ยวอาหาร และการผ่าตัดผ่านพ้นไปด้วยดีโดยเมื่อช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หม่อมเอ็มได้ออกมาโพสต์ภาพของตัวเองพร้อมเขียนข้อความว่า เวลาผ่านไปไวเหมือนโกหกหลังจากที่ผ่าตัดขากรรไกรครบหนึ่งปีเพื่อรักษาอาการฟันล่างค่อมฟันบน ยังจำความรู้สึกนั้นได้ดีดีใจที่ผ่านความกลัวนั้นมาได้มีความสุขกับการกินขึ้นเยอะ มีความมั่นใจขึ้นคิดไม่ผิดที่ตัดสินใจทำจริงๆมีใครเป็นภาวะนี้บ้างยกมือขึ้นครับ และวันนี้ทีมงานที่นี่ ดอท คอม ได้รวบรวมภาพพัฒนาการความหล่อของหม่อมเอ็มมาให้ได้รับชมกันด้วยค่ะ